เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา คริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น ได้มีการจัดค่ายชีวิตใหม่ เป็นเวลาสองวันสองคืน ที่เป็นโอกาสได้สอนสร้างน้องใหม่ในความเชื่อ บนพื้นฐานความเข้าใจชีวิตใหม่ในพระคริสต์อย่างลึกซึ้งร่วมกัน โดยจัดขึ้นภายในโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหนองหวาย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นกันเอง รักผูกพันกันในองค์พระเยซูคริสต์
Mission Corner ข่าวคราวจากกิจกรรมกลุ่มคนคล้ายของครอบครัวชีวิตสุขสันต์ประจำสัปดาห์นี้ เมื่อช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา Mission Pro ร่วมใจกันจัดงานเปิดร้านปันน้ำใจอย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นจุดรวมสินค้าสำหรับเปลี่ยนเป็นทุนในการสร้างอาคารคริสตจักรชีวิตสุขสันต์หลังใหม่ของเราครับ
ค่ำวันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมนี้ ร่วมใจมาแสวงหาพระเจ้า รับการเจิมพิเศษในอธิษฐานยามดึกประจำเดือนกรกฎาคม เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ขอเชิญพี่น้องร่วมให้กำลังใจแก่ผู้เข้ารับพิธีบัพติศมาในน้ำ ในพิธีบัพติศมาในน้ำรุ่นที่ เก้าสิบแปด ในวันเสาร์ที่สองสิงหาคมนี้ เตรียมตัวให้พร้อม ฟื้นฟูต่อเนื่อง กับวิทยากรพิเศษ ศาสนาจารย์ดรมัทธิว คูรูวิลล่า ในการประชุมฟื้นฟู สองพันยี่สิบห้า ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ สมัครหรือออมทรัพย์ได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ ค่าลงทะเบียนเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทครับ
ชาวชีวิตสุขสันต์ร่วมใจ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพระนิเวศ ขอเชิญพี่น้องทุกท่าน ร่วมถวายสิ่งของเครื่องใช้ ของใหม่สภาพดี เพื่อเปิดร้านปันน้ำใจ ร้านจำหน่ายสินค้า รายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมทบเข้าบัญชีการก่อสร้างอาคารคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น ร่วมระดมสิ่งของได้ในทุกวันอาทิตย์ ณ บริเวณเต็นท์หน้าอาคารคริสตจักร ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา อย่าลืมถึงเวลาร่วมกันแปลงสินทรัพย์ของท่านเป็นอาคารสถานนมัสการ เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าร่วมกันนะคะ
มนุษย์ได้วนเวียนอยู่กับกับดักแห่งความคิด วนเวียนอยู่กับการหาความสุข แค่แต่ละเรื่องก็ไปหาแต่ละเรื่อง ทั้งนี้เพราะว่าอะไร ไม่ได้เอาต้นเหตุของปัญหาออกไป ต้นเหตุปัญหาคือบาป ซึ่งเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมด และผู้เดียวที่นำบาปของโลกนี้ออกไป คือองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้า ที่เสด็จมาในสภาพของมนุษย์ และเสด็จมาหยิบบาปออกไปที่กางเขนนั้น ปรัชญาและศาสนาเนี่ยมารชอบ เพราะว่ามันไม่ต้องทำให้มนุษย์ไปสวรรค์ แต่การมาหาพระเยซูคริสต์พระองค์พาเราขึ้นสวรรค์ได้ เพราะมนุษย์ไม่สามารถกำหนดวิธีไปสวรรค์ นอกจากเจ้าของสวรรค์จะเป็นผู้กำหนดวิธีการไปสวรรค์ การที่เราเองต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต เราสามารถอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าสามารถตอบเรา เราสามารถเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพราะเรากลายเป็นบุตรของพระเจ้า เราเองนั้นจึงได้มาถึงพระปัญญาของพระเจ้า เมื่อมาถึงพระปัญญาของพระเจ้าเราจะไปหาปรัชญาอะไรอีกล่ะ ความรู้ทั้งหาดทรายทั้งหมดนั้นก็คือความรู้ทั้งหมดในจักรวาล แต่ความรู้ของโลกเป็นเพียงแค่เม็ดทรายเม็ดเดียวเท่านั้น ดังนั้นถ้าเรารู้จักกับพระเจ้า เราก็เข้าถึงความรู้ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่พระเจ้าจะสำแดงให้กับเราเมื่อพระองค์ทรงปรารถนา แต่เพียงถ่อมใจและยอมรับว่าเราเป็นคนบาป แม้ได้ปริญญาเอกมาร้อยใบ ก็ไม่เทียบเท่ากับความรู้ของพระเจ้า และจึงควรแสวงหาพระปัญญาของพระเจ้าเห็นไหมคะ แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่พระเจ้าทรงมองหาไม่ใช่ความรู้ เพราะความรู้ทำให้ลำพอง เพราะฉะนั้นคำตอบสำคัญของมนุษย์ก็คือความรักของพระคริสต์ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเอเมนไหมคะ เพราะพระองค์ทรงปรารถนาสร้างเราให้เป็นเหมือนดั่งพระองค์